พออาบแต่ขนาดพออาบยังงามเด้ออาบโอ้ยงามปานใด
โอ้ย
พออาบแต่ขนาดพออาบยังงามเด้ออาบโอ้ยงามปานน้ำตาลน้ำตาลใด
โอ้ย อย่าให้ได้โหดครับพี่น้อง
เอาไว้นั่นละม้อนเก็บของลงมา
อย่าให้ได้โหดครับ
เก็บเอง
บอกแล้วอย่ากิน อย่ากินกาแฟมันดีดเนี่ยมาเร็ว กาแฟ ผู้ใดชอบกาแฟคือดีดเถอะ
มันไม่แขวนก็ล่นอยู่ในตีนพุ่นน่ะ
เออจะเก็บออกอยู่ให้เราออกมาก่อน
โอ้ย เน่าเอ้ยเน่าเน่าเอ้ยเน่า
อุ้ย สุดแล้วแล้วได้ซื้อใหม่เห็นบ่ สรุปแล้วอุ๋งอิ๋งมีชื่อใหม่แล้วนะครับแม่หน่อยตั้งให้ซะๆ
เน่าคอยตั้งแต่โดนแล้ว
บ่น้องเนาบ่แหม
พบกับนักร้องเสียงเก่า น้องเน่า
ว้า เออคือ นักร้องเสียงเก่า น้องเน่าเพชรบ้านแพงเออคือได้ปะ
ก็บอกแล้วว่าย่ำอยู่น้ำพาดเป็นจังซี่พ่อเงี้ยพี่เอา
มีก็บ่อาบน้ำลูก
แม่จะไปอาบแล้วตัวนี้นะ
ตอนนี้
สีหลายรอบแล้วได้สีหลายรอบแล้วได้นี่
ไปแล้ว
สีหลายรอบแล้วได้นี่
จะไปอยู่ เวลาเนาะ
13
ท่านนี่ได้พ่ท่านอาบน้ำ
แต่ว่าเขาจองรีสอร์ทดีครับ
ก็ไปหาอาบน้ำก่อน
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
ดีในผมเผานี่
จ้าออกมาสีขาวเปิ้ลว่าน้องสะอาดแล้ว
แต่เมื่อวานนี่บ่ท่านได้อาบน้ำอยู่
ฮะ
แต่เมื่อวานนี่ไปถ่ายรายการ
แม่แล้วคืนเครื่องที่ไปอาบที่เมืองเลย
เออวันประท่านเนาะลูกเนาะ
เขาตีกันแย่ความงามหนูตามมาหูหัน พระโจโหบอ ลางามจนหมาแนมอ่ะลางามจนหมาแนมอ่ะ
มาหันมาหยาดอุ้งอิงเดี๋ยวมาหัน
โอ้ยงับไปหนีไปอย่ามากัดกันอีก
น้ำของไหน
เรา เราวางแผน
ไม่รู้ดีครับไปว่าพี่จะมาใส่ก่อนคุย
เพิ่นยัน
พี่น้องเพื่อนยันของ
พ่อแม่ที่เบิ้งว่าเป็นน้ำ
นี่เบิ้ง แล้วเขานี่กับมุนนี่ด้วยนี่แม่
เออ
โอ้ย
บาสจะมาเขาของน้ำว่าว่าได้ลองเจ๊
ก็ได้ลองน้ำติดพวกนึงเนี่ย
เข้าหน้าบ้าน
เขาตัวอีหล่ะ
ออกหน้าบ้านไม่ได้ล็อกพะนะ
โอ้มันเป็นกระจกสิ
เรืออาบน้ำในอ่างเด้อเปิดน้ำอ่าง
อาบในอ่างเลย
ใช่
อันนี้
ดินี่ไงอ่างจากุชชี่นี่อาบเลย
เราอาบหรอ
เป็นยังอ่ะ
อาบบ่เป็น
ก็เปิดแซ่เลยเนาะเปิดนอนแซ่เลย
เอาไปพูด
โอ้ยจะมันรู้
มันรู้มันถึงมันรู้ลงไปสิวะรู้
มันรู้เดี๋ยวคือมันพังมันบอก
มันรู้แปลว่า
เฮ็ดเองพี่น้อง
แต่อีกอย่างมันก็บ่คือเด้อ
เป็นยัง
ไงเวลาขาซึกมาเบ่งออกมารู้เสียงดังว่า
ขาดเชือกดิ
อันนี้เคล็ดลับตัวเหลือต้องฉีดน้ำแล้วน้
สีดำให้อันสีดำให้มันเสียงดังๆว่าให้มัน
เมื่อไหร่ก็จะโคกให้มันดังกรอบแล้วก็เบรกน้ำเปิดเพลง
เออแล้วก็เปิดเพลง
การคือการลาเวลาลาปวด
มันเป็นเสียงก็ส่งกันในห้องน้ำ
ตอนแรกน่ะบอกพี่ว่าพี่น้องกินเขาอันนี้อย่าฝากเป็นอย่างเด้อ
เออ
แต่เดี๋ยวว่าเป็นตัวเลยเด้บอกกันว่าคือเป็นตัวเลยเด้
อ้าวที่มาถ่ายไปถ่ายละอาบน้ำมันฟองบ่
โอเค
เอาโอเค
เออเอาอาบน้ำอาบน้ำใส่ก่อนเด้อที่ไปแล้วเด้
เป็นไรเหรอเป็นไร
ปวดบ่ออกให้ได้บัดนี้
โอ้
เปิดบอกกัน
ออกออกออก
อย่าลืมล็อกก่อนเด้อ
มันก็ไม่จะเห็นเหีย
ไม่เห็น หนูก็อาบอยู่ตรงนู้นไง มันไม่เห็นไม่เห็น
ไงล่ะกูหันอาบกูหันอยู่
ยังไงพกกล้าอาบน้ำพี่น้อง
เอาโอเค
ไป
ไปแล้วนะ
ฟ้าฟ้าพ่อพี่น้องรอคุยน้
เป้าอาบโอ้
ำมาอาบเถอะหลังว่าอาบกันนะ
เอาล็อกประตูมันได้ก่อน
เอาล็อกประตูก่อน
ล็อกประตูกัน
ก่อนสิว่าหารอาบนั่น
ล็อกได้เปล่า
ไหนว่าไหนว่า
อย่าดันมาหลายเออ
ดีล็อกได้แล้ว
ไม่หลอกกันดีใจว่าล็อกแล้ว
น้ำแล้ว
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอาให้มันสุดเอาให้มันสุด
หนูให้มันสุดนี่ได้แล้ว
เออนั่นโอ้ยด่าบร
ดูมานี่ดูมานี่พี่จะบอกทำอย่างนี้นะ นี่อันนี้ปึ๊บมาสิ
พี่ป้าอยู่นี่แหละต้องออกไป
ให้เอื้อยเขาบอก นี่นี่ได้แล้วนี่ นี่ ปิดได้แล้ว แค่นี้ เออเดี๋ยวเออ นี่ให้อีหลาเปิดอีหลาเปิดสิ
ไปออกไป
แล้วค่อยเอิ้นชัดชัด
อ่ะได้แล้วได้แล้วน่ะ
แล้วแล้วค่อยเอิ้นเด้อล็อกให้แล้ว เดี๋ยวแม่เปิดให้
เอามันไม่เชื่ออันนั้นเปิดแล้วแม่ไม่เชื่อแม่จะเปิดจังไดบัดนี้
ฮะเอ้าแกนี่
อย่าไปเปิดแล้วจะเปิดแล้วนะเสีย
มาเปิดดอก
อ่า
แม่มาเปิดดอกอาบรถ
อ่า
คนหลาย
อาบน้ำไป
เออเอาเถอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออ
โอเค thank you.
No, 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 no.
โอ๊ยมาด่าดอกมัน
ไม่เอาดอกมือนี่
ไปแล้วนะ
ไปไปไป
อะจุ๊
เออ
ไปดีเลย
ไป
เรียบร้อยไป
ยังบ่หลอกอยู่
ไปเด้อ
เออ
ไปไปไป
ฝ้าวเมื่อใดล่ะบ่มีหมู่
เออ
แต่ถ้าอาบแล้วซาแล้วก็สิเมื่อก่อนเปล่าขอไปอาบไม่แล้วเปล่าแล้วพอออกมาเร็ว
ไปรับ
สาวยโสธรใจหำพรยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงไห้ปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานส่วนแท้ แงนบนองค์หน้าคู่องค์ขันคากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจ ใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น เด ใจ ห่างมา หอดบุญเดือนหกยามฝนตกห้ำพื้นน้องนี่อื่นสะอื่นจนใจจืดหนาวคักแค่นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องมองเจ้าผู้ต่อตะลอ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 ง เดี๋ยวเบิ่งคนน้องเสียงจูจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงน จำได้